You are listening to The Library Podcast. สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง 10 minutes article วันนี้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับบทความของ medium.com 10 unhealthy habits you should stop today 10 นิสัยเล็กๆที่เราควรหยุดตั้งแต่ตอนนี้ ในนิสัยเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นนิสัยที่ในระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นผลกระทบครับ แต่พอในระยะยาวเนี่ย ไอ้นิสัยเล็กๆเหล่านี้แหละที่มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำ impact ในเชิงลบกับเรามากที่สุด ซึ่งจากประสบการณ์ของผมนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเรามักจะเรียนรู้นิสัยที่ทั้งดีและไม่ดี แล้วถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันเนี่ย เราก็อาจจะแทบเป็นคนละคนหรือเป็นคนอีกคนหนึ่ง หากให้ผมยกตัวอย่างเรื่องของผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่เคยเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นใจไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นมากเท่าไหร่ครับแต่เมื่อวันหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเป็นผู้ถูกกระทำกับเหตุการณ์เหล่านั้นผมเป็นคนที่ ถูกทำให้เจอเหตุการณ์ที่มันค่อนข้างเลวร้ายเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเราจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้นว่าเขารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น และหลังจากเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะมีทัศนคติใหม่ๆครับจนเป็นตัวผมในทุกวันนี้ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงนิสัยในทางลบที่มันติดตัวอยู่กับเราเนี่ยและอาจกำลังจะขัดขวางความเป็น best version ของเรา จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติครับที่เราจะมีนิสัยใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาในแต่ละช่วงเวลาชีวิตเพราะทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากที่อื่นจากประสบการณ์นิสัยบางอย่าง จริงๆแล้วมันดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับแต่ในระยะสั้นเนี่ยเราก็อาจจะไม่เห็นผลกระทบอะไรเลยแต่ระยะยาวมันอาจจะกลายเป็นผลเสียที่ไม่สามารถแก้ไขไปได้ชั่วชีวิต คุณผู้ฟังอาจจะได้รับประสบการณ์และการเรียนรู้มันมาจากที่ไหนสักแห่งไม่ว่าจะโดยสมัครใจหรือไม่สมัครใจ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราที่จะต้องตระหนักถึงนิสัยที่ไม่ดีเหล่านั้นและกำจัดมันออกไปเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้เรากลายเป็น best version ของตัวเราเองครับ และที่สำคัญคือเราจะสามารถสร้างความสุขจากตัวเองได้ ซึ่ง10นิสัยต่อไปนี้คือนิสัยบางประการที่คนส่วนใหญ่มีและมักจะไม่ค่อยตระหนักในนิสัยดังกล่าวซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีนิสัยเหล่านี้นะครับรวมถึงผมด้วย นิสัยที่1ครับ worrying กังวลมากจนเกินไป จริงๆแล้วเนี่ยความกังวลมันเป็นสัญชาตญาณของเราครับความไม่สบายใจมันเป็นนิสัยที่เรามักจะรู้สึกว่า ตอนนี้มันมีปัญหาบางอย่างที่เราต้องแก้กับชีวิตของเรา แต่ถ้าหากมันมีการที่เราคิดมากเกี่ยวกับปัญหาจนถึงจุดที่คุณผู้ฟังเริ่มกังวลมากจนเกินไปการคิดถึงปัญหาเป็นเรื่องที่ทำได้การคิดหนักๆเป็นเรื่องที่ทำได้แต่จะมีผลกระทบและไม่ควรทำให้เราวิตกกังวลเพราะความกังวลเนี่ยมันจะแทรกซึมเข้าไปในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถจดจ่อกับเรื่องอื่นได้ เพราะว่าเราคิดเกี่ยวกับประเด็นใดประเด็นหนึ่ง ซึ่งในระยะยาวอาจจะเกิดอาการเบิร์นเอาท์หรือไมเกรน และการที่เราจดจ่อกับปัญหามากจนเกินไปเนี่ย คุณผู้ฟังอาจจะมองไม่เห็นมุมมองอื่นๆ ที่อาจจะนำไปสู่การแก้ปัญหาจริงๆ และในที่สุดครับ เราก็จะติดอยู่กับแนวความคิดที่อาจจะรู้สึกว่าไม่มีทางออกรู้สึกมืดแปดด้าน Worrying does not take away tomorrow's troubles. It takes away today's peace. ความกังวลไม่ได้ขจัดปัญหาในวันพรุ่งนี้ครับ มันพรากความสงบสุขของช่วงเวลานี้ไป นิสัยที่ 2 ครับ sleeping too much นอนมากจนเกินไป เดี๋ยวผมจะขยายความนะครับ ไม่ใช่ว่าการนอนมันไม่ดีนะ จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ทุกคนเลยต้องการการพักผ่อนที่เพียงพอและมีคุณภาพ ซึ่งคาดว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยมนุษย์จะต้องนอนโดยประมาณ 8 ชั่วโมงในวัยรุ่นและวัยผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณผู้ฟังนอนช่วงเวลา 2 ทุ่ม เราก็ควรจะตื่นนอนเวลาตี 4 ถ้านอน 3 ทุ่มก็ควรจะตื่นตี 5 ถ้านอน 4 ทุ่มก็จะตื่น 6 โมงเป็นต้น แต่มันจะมีผลเสียหากเรานอนตั้งแต่ 1 ทุ่มแล้วไปตื่น 10 โมงของอีกวัน หรือคือนอนขี้เซาแล้วก็ไม่ยอมลุกจากเตียงนะครับ ซึ่งในระยะยาวมันจะเป็นเรื่องที่แย่ต่อสุขภาพมากๆ การนอนมากจนเกินไปไม่ได้ทำให้เราได้พักผ่อนมากขึ้นเลยครับ แต่มันทำให้เราเหนื่อยมากกว่าเมื่อก่อน ซึ่งคุณผู้ฟังลองคิดถึงช่วงเวลาที่เรานอนปกติ แต่เราตื่นสายเราไม่ยอมลุกจากเตียง แล้วพอลุกขึ้นมาจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าทำไมมันเหนื่อยใช่ไหมครับ ซึ่งผมเป็นบ่อยเมื่อก่อนผมเป็นบ่อยมาก ตอนนี้แก้นิสัยนี้ได้แล้ว เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเสียเวลาไปกับการที่เรานอนกลิ้งอยู่บนเตียงมากๆเนี่ย ผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะมากๆครับ และมันจะทำให้เราเหนื่อยมากกว่าเมื่อก่อนด้วย มันทำให้การเผาผลาญของเราช้าลง และทำให้เราขี้เกียจไปตลอดทั้งวันครับ นิสัยแย่ข้อที่ 3 ครับ eating too much กินมากจนเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ เมื่อเรามาพิจารณาดีๆแล้วเนี่ย อาหารทั้งหมดที่มีให้เรากินข้างนอกเนี่ย มันมักจะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ จริงๆมันอาจจะมีครับ แต่หายากหน่อยพวกอาหารเฮลซี่หรือจะ คุณผู้ฟังจะใช้วิธีการสั่งให้ป้าตามร้านอาหารตามสั่งเนี่ยให้ใส่น้ำมันน้อยๆ ซึ่งมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้ศิลปะนิดนึง การที่เราจะต้านทานสิ่งล่อใจของอร่อยเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากนิดนึง เพราะจริงๆเนี่ยผมก็ชอบของอร่อยครับ กว่าผมจะฝึกที่ไม่ให้กินขนมไม่ให้กินของที่มันไม่มีประโยชน์เยอะจนเกินไปเนี่ย มันก็มีการฝึกบ้าง แต่ผลพวงที่ได้ก็คือมันทำให้ผมเนี่ยมีสุขภาพดีมากขึ้น รู้จักเลือกอาหาร และก็รู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งที่เราทำนะครับ ซึ่งอาหารที่มันไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเนี่ย โทษของมันระยะยาวไม่ต่างจากลักษณะเดียวกับที่เราเสพยาหรือสูบบุหรี่ คุณผู้ฟังควรพยายามหลีกเลี่ยงการที่กินมากจนเกินไป ย้ำนะครับ มากจนเกินไป ซึ่งเราสามารถกินได้ในหนึ่งสัปดาห์อาจจะมีบางวันที่กินหลุดบ้างก็ได้ อย่างน้อยก็เป็นการเติมความสุขให้เรา แต่การกินมากเกินไปจริงๆเนี่ยจะมีผลกระทบด้านลบเยอะมากๆ หยุดลดอายุขัยตัวเองไปกับการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยไขมันทรานส์ไขมันเลว และการกินที่ไม่มีการควบคุมเลยจะส่งผลร้ายให้เราจนยากที่จะกลับไปแก้ไขได้ครับ อย่างที่ผมเคยให้คำแนะนำนะครับ ลองเอาขนมที่มันไม่มีประโยชน์เนี่ยออกจากตู้เย็นก่อน แล้วก็ใส่ไปด้วยอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อาจจะเป็นเวย์โปรตีน ขนมปังโฮลวีตอันนี้ได้นะครับ ข้อที่ 4 ครับ TV addiction ติดทีวีมากเกินไป ในแง่ของพฤติกรรมคนส่วนใหญ่เนี่ยจากค่าเฉลี่ยการดูทีวีคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เสียเวลาไปกับมันเยอะที่สุดครับ การที่เราใช้เวลาหลายชั่วโมงแต่ละวันเนี่ยดูบุคคลที่แสดงบทบาทสมมุติจะไม่ส่งผลใดๆต่อชีวิตของเรา และความสุขในระยะยาว ผมจำได้อย่างแน่นอนว่าผมทำอะไรสำเร็จไปในปีที่แล้ว แต่ผมจำไม่ได้เลยว่าผมดูภาพยนตร์หรือรายการอะไรไปบ้าง และสิ่งที่เราควรโฟกัสก็คือการลงมือทำเพื่อเป้าหมาย การดูทีวีเนี่ยมันเป็นการที่เราเสียเวลาไปกับมันค่อนข้างเยอะรวมถึงบริการสตรีมมิ่งหรือ Netflix ต่างๆเนี่ยจริงๆดูได้ครับ แต่การรู้จักแบ่งเวลาและเอาเวลาไปลงมือทำงานอดิเรกที่เราชอบเนี่ยมันจะส่งผลให้อนาคตมีความ productive มากขึ้นครับ ซึ่งจริงๆ หากเราเสียเวลาดูทีวีทั้งวันแค่ 1 วันเนี่ยก็อาจจะไม่มีผลอะไร แต่ถ้าเราทำอย่างนี้เป็นเดือนเป็นปีเนี่ยมันจะมีผล เพราะว่าเราจะเสียเวลาไปกับสิ่งสิ่งนี้เยอะมากๆครับ ทีวีไม่ควรเป็นส่วนสำคัญของกิจวัตรประจำวันของเรา แต่ควรเป็นสื่อที่ใช้เพื่อคลายความเครียดหลังจากเกิดความเครียดมากมาย หากคุณผู้ฟังรู้ตัวว่าใช้เวลากับทีวีหรือการสตรีมมิ่งมากจนเกินไปนะครับ อาจจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องจัดเวลาให้กับงานอดิเรกอื่นๆบ้างแล้วนะครับ นิสัยที่ 5 ครับ overspending ฟุ่มเฟือยมากจนเกินไป จริงๆ แล้วเราทุกคนควรจะมีงบประมาณและการติดตามรายรับรายจ่ายของตัวเอง เราทุกคนรู้ว่าเงินเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดนะครับ แต่ความต้องการเนี่ยมันมีไม่จำกัดแน่นอน เรารับนิสัยที่ไม่ดีนี้โดยเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นที่เราเห็นในโลกออนไลน์ เว้นแต่ว่าเราไม่ได้ทำมากเท่าที่พวกเขาเป็นนะครับ จริงๆ แล้วเรารู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับพวกเขา เพราะทุกคนที่แสดงไลฟ์สไตล์ในโลกออนไลน์เนี่ย ก็จะแสดงเพียงแค่สไตล์ที่ดูดีมีราคาชีวิตด้านบวกของเขามาทั้งนั้น บางคนอาจกำลังจะพยายามแต่งตัวเหมือนคิมคาเดเชียน แต่จริงๆ แล้วเขาไม่ได้ทำรายได้มากเท่าเธอครับ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตตามรายได้ของเราและอย่าใช้จ่ายมากกว่าที่หามาได้ ซึ่งอาจจะใช้ซื้อของให้ตัวเองบ้าง แต่ต้องให้แน่ใจว่าเรานำเงินไปต่อยอดลงทุนก่อนที่จะใช้จ่ายของฟุ่มเฟือยก่อนเสมอครับ นิสัยที่ 6 ครับ alcohol addict จากงานวิจัยนะครับ สิ่งที่น่าตกใจเนี่ย ปรากฏว่าเครื่องดื่มมึนเมา หรือของที่เป็นสิ่งเสพติดเนี่ย มีอำนาจและการควบคุมคนมากกว่ารัฐบาล ซึ่งจริงๆ แล้วตัวผมก็ไม่ใช่นักดื่มนะครับ ผมเคยทำงานแถวๆร้านต้องเรียกว่าเป็นบาร์เป็นร้านเหล้าในช่วงสมัยมัธยมเป็นนักดนตรีนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมกินดื่มสุราดื่มเหล้าเยอะค่อนข้างเยอะ และผลที่ตามมาคือ มันแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ครับในช่วงเวลาที่ผมต้องไปเรียนเนี่ย ผมแทบจะหลับคาห้องเรียนเกือบทุกๆคาบเลยและก็สมองเนี่ยแทบจะทำงานไม่เต็ม 100% ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เมื่อเทียบกับน้ำเปล่าเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าโทษของเบียร์โทษของเครื่องดื่มมึนเมาเนี่ยมันไม่ดีเลยดังนั้นผมจึงไม่ค่อยแน่ใจว่าคนที่ชอบดื่มเบียร์จริงๆเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรแต่แค่รู้ว่าผลข้างเคียงของเบียร์มันคืออะไร เราต้องทำให้มั่นใจว่าเราไม่ได้ใช้รายได้ทั้งหมดไปกับมันเพราะว่าจริงๆแล้วเราสามารถดื่มได้เพื่อเข้าสังคมหรืออาจจะเป็นเครื่องดื่มที่เราชอบเราสามารถดื่มได้ครับแต่ต้องอยู่ในประมาณที่พอเหมาะและไม่ละเลยความรับผิดชอบส่วนตัวของเราซึ่งผมเคยดื่มจนลืมความรับผิดชอบของผมไปเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับหรือกลับบ้านไปบางคนอาจจะถึงขั้นใช้ความรุนแรงกับคนรอบตัวตราบใดที่คุณผู้ฟังเนี่ยเป็นคนที่ดื่มแต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตและผลิตภาพของเราลดลงหรือมันจะมีอิทธิพลต่อชีวิตในทางลบยังไงก็ตาม however ครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาจากคนใกล้ตัวหรือประสบการณ์จากผมเองเนี่ยได้แสดงให้เห็นว่าการติดแอลกอฮอล์ส่งผลเสียต่อชีวิตของทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเสมอครับ ข้อที่ 7 ครับ talk about the others นินทาคนอื่น ถ้าให้ผมพูดถึงว่าผมชอบอีลอน มัสก์หรือบิล เกตยังไงเนี่ยผมพูดได้ทั้งวันครับหรือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กแต่ถ้าให้ผมมานั่งบอกคุณว่าทำไมผมถึงเกลียดเพื่อนบ้านหรือทำไมสิ่งที่เพื่อนร่วมงานทำถึงทำให้ผมไม่พอใจเนี่ยจริงๆมันน่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมจะทำเพราะมันเสียเวลาครับ แถมทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแย่ลงไปอีกหากเขามารู้ว่าเราพูดอะไรถึงเขาในทางลบ ทางที่ดีคือทำตัวเราให้ดีเป็นตัวอย่างให้คนอื่นก่อน ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรสิ่งนั้นมันจะส่งผลต่อชีวิตของเราและความเป็นอยู่ของเราเองครับ ให้ผมยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังนะครับในขณะที่บางคนเนี่ยกำลังนั่งนินทาอยู่แต่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กจะทำเงินได้อีกเป็นพันล้านเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสทำเงินเยอะแบบเขาในตอนนี้แต่อนาคตก็ยังไม่แน่ใช่ไหมครับแต่การเสียเวลาไปกับการนินทาคนอื่นมันอาจจะสนุกในตอนแรกๆครับมันอาจจะรู้สึก enjoy รู้สึกมีเพื่อนคุยแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการกล่าวถึงบุคคลที่3เสียหายเลยแถมยังทำให้อีกฝ่ายเนี่ยกลายเป็นคนที่ดูไม่ดีในสายตาคนอื่นซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าเสียเวลาพูดถึงบุคคลอื่นในทางลบจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับใช้เวลาเหล่านั้นโฟกัสที่เป้าหมายของเราโฟกัสงานของเราเนี่ย มันจะมีผลกระทบเชิงบวกมากกว่าในระยะยาวนิสัยที่8นะครับ laziness ความขี้เกียจ เราไม่สามารถทำทุกอย่างให้สำเร็จได้ภายใน1วันนะครับแต่เราสามารถทำ100อย่างเนี่ยหรือทุกอย่างให้ดีขึ้น 1% ได้ใน1วัน อย่างน้อยเนี่ยใน1วันก็อาจจะลองพยายามทำอะไรให้มันสำเร็จสักอย่างอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับพัฒนา อะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นคุมอาหารได้ดีขึ้นออกกำลังกายได้นานขึ้นหรืออาจจะนอนได้เร็วขึ้นตื่นได้ดีขึ้นเนี่ย ซึ่งเราอาจจะทำงานหลายๆโครงการพร้อมกันในแต่ละวัน ซึ่งมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและหลุดโฟกัสจน burnout ถ้าโปรเจกต์หรืองานของคุณผู้ฟังเนี่ยดูเหมือนมันจะยากไปหมด ลองเลือกมา 1 งานและทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปกับมันเนี่ยเราจะสามารถสลัดความขี้เกียจออกไปได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าเรามีโฟกัสของแต่ละงานครับ ทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปกับมัน ความสำเร็จที่เราได้จากสิ่งนั้นจะส่งเสริมให้เรา มีพลังงานไปทำอย่างอื่นด้วย เพราะว่า ถ้าเราโฟกัสในหนึ่งในแต่ละอย่างทีละอย่างเนี่ย มันจะทำให้สมองไม่ต้องใช้พลังงานมากจนเกินไป และเราก็จะมีพลังงานเหลือไปทำสิ่งอื่นๆด้วย แต่ถ้าเรา เลือกมาเกือบทุกงานเลย แล้วก็ทำทุกๆงานในเวลาเดียวกันเนี่ย มันจะเกิดอาการ burnout ครับ มันจะเหนื่อยและมันจะโฟกัสอะไรไม่ได้เลย ซึ่งการที่จะทำตามเป้าหมายทำงานให้สำเร็จเนี่ย เราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปด้วยความเร็วของคนอื่น แต่ให้แน่ใจว่าเราลงมือทำมันสม่ำเสมอครับ นิสัยที่ 9 ครับ watching news รับฟังข่าวสารมากจนเกินไป ในประสบการณ์ของผมเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมมักจะดูข่าวทุกวันครับ และมันก็อาจจะทำให้ผมสับสนกับข่าวว่าจำเป็นต้องทำอะไรในขณะที่มันเป็นแค่สิ่งรบกวนสมาธิ มันเป็นข้อเท็จจริง และเป็นความคิดเห็นจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น และมิหนำซ้ำครับ ข่าวทุกวันนี้มักจะค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่ง จริงๆ ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ สื่ออาจจะไม่ต้องทำตัวเป็นกลาง แต่ต้องทำตัวเป็นธรรม ประโยคนี้เป็นคำพูดของคุณเคนนัทคลินนะครับ ผมชอบมากๆ คนส่วนใหญ่อาจจะใช้เวลาและความสนใจกับข่าวมากจนเกินไป ทั้งที่มันไม่ค่อยได้ให้อะไรคุณผู้ฟังมากเท่าไหร่นัก และอาจจะมีความเครียดจากการรับข่าวที่แย่เนี่ยมากจนเกินไป ผมเคยสังเกตช่วงหนึ่งที่ผมมักจะได้ข่าวในทางลบเนี่ยค่อนข้างเยอะ คนโน้นไปทำร้ายคนนี้มีเหตุการณ์แย่ๆเกิดขึ้นตรงนี้พอผมรับข่าวแย่ๆมากจนเกินไปเนี่ย ผมรู้สึกแย่ครับ ผมรู้สึกไม่มีความสุขเลย เพราะว่าสมองมันไม่ได้ฉลาดพอที่จะคัดกรองว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดี ข่าวที่เราดูเมื่อวานนี้อาจจะกลายเป็นข่าวที่ล้าสมัยไปแล้วในวันนี้ แต่เวลาที่เราใช้ไปเราจะไม่มีวันได้มันกลับมาครับ สิ่งสำคัญของการรับข่าวคือต้องเป็นข่าวที่ แจ้งเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรา คุณผู้ฟังไม่จำเป็นต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากทั่วโลกตลอดเวลาครับ อาจจะปล่อยจิตใจให้ได้พักผ่อนบ้าง และมันจะทำให้เรามีความ productive มากขึ้น และไม่เครียดมากจนเกินไป นิสัยที่ 10 ครับ always on social media อยู่กับโซเชียลมีเดียมากจนเกินไป จริงๆ แล้วโซเชียลมีเดียมันมีประโยชน์นะครับ มันถูกสร้างมาด้วยเหตุผลบางอย่าง มันทำให้เรามีความสุขอย่างรวดเร็ว เพราะว่าสมองมันจะมีการหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้เรามีความสุขในช่วงเวลาที่เราได้เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ย และในช่วงวันที่น่าเบื่อเราก็มักจะอยู่กับโซเชียลมีเดีย แต่ทุกวันนี้เรามักจะใช้ในทางที่ผิดครับ มันมีเนื้อหาที่ให้ความบันเทิงเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มันก็จะเข้ามาใหม่ในทุกๆม้วน ดังนั้นมันจึงทำให้เราติดโซเชียลมีเดียงอมแงมมากจนเกินไป ซึ่งเด็กสมัยนี้คนที่เป็นอยู่ Gen Z เนี่ยจะเจอปัญหาอยู่กับโซเชียลมีเดียมากจนเกินไปครับ อาจจะเป็นเรื่องแมวทะเลาะกันช่างแต่งหน้าหรือท่าเต้นที่มันติดหูติดตาเนี่ย เนื้อหาที่สร้างความบันเทิงให้เรา มันก็จะมีไม่ขาดแคลนและก็จะมีมาตลอด ก่อนที่เราจะรู้ตัวเราก็ได้ใช้เวลา 6 ชั่วโมงในการเลื่อนดูฟีดของคนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ หากคุณผู้ฟังชอบที่จะใช้เวลาในโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็ควรทำให้แน่ใจว่าเราอาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากแพลตฟอร์มนั้นๆโซเชียลมีเดียนั้นๆ หรืออาจจะแบ่งเวลาของเราบนโซเชียลมีเดียและอย่าใช้เวลามากกว่า 2 ชั่วโมงในแต่ละวันในการติดตามชีวิตของคนอื่นครับ นี่ก็เป็นบทความ 10 นิสัยเล็กๆ ที่เราควรหยุดตั้งแต่ตอนนี้นะครับ นิสัยที่ 1 กังวลมากจนเกินไป worrying นิสัยที่ 2 ครับ sleeping too much นอนมากจนเกินไป นิสัยที่ 3 ครับ eating too much กินมากจนเกินไป นิสัยที่ 4 ครับ TV addiction อยู่หน้าจอทีวีมากจนเกินไปครับ นิสัยที่ 5 overspending ฟุ่มเฟือยมากจนเกินไป นิสัยที่ 6 ครับ alcohol addict ติดแอลกอฮอล์มากจนเกินไป ซึ่งถ้าให้ผมเลือกก็ไม่ติดเลยจะดีที่สุดนะครับ นิสัยที่ 7 talk about the others นินทาคนอื่น ข้อที่ 8 ครับ laziness ขี้เกียจมากจนเกินไป บางวันอาจจะมีวันขี้เกียจบ้าง อันนี้อนุโลมกันได้นะครับ อาจจะพักผ่อนแบบนิกเซนก็ได้นะครับ นิสัยที่ 9 watching news ดูข่าวมากจนเกินไป และนิสัยที่ 10 ครับ always on social media อยู่บนโซเชียลมีเดียมากจนเกินไป ไว้เรามาเจอกันใน 10 minute article หน้านะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ